ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ หลายพื้นที่เนี่ยฝนตกมันก็เลยทำให้เกิดแบบภาวะที่แบบอากาศชื้น แล้ววันไหนนะถ้าสังเกตฝนไม่ตกอ่ะมันจะร้อนมาก มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่า ฝนตก แล้วก็อีกวันนึงก็ร้อนสลับกันอย่างเงี้ยนะคะ อาการ อาการป่วยอาการหนึ่งที่หมอเจอบ่อยมากนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องๆเนี่ย ไอมีน้ำมูกแล้วก็เจ็บคอนะคะ อารมณ์เหมือนเราเจ็บคอนั่นแหละนะคะอ่าอาการของน้องๆเนี่ยนะคะ เวลาเป็นเนี่ย บางตัวก็อาจจะไม่มีเสียง บางตัวก็จะกินไม่ได้นะคะ ซึมๆ มีไข้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าหาสาเหตุได้นะ รักษาไวอ่ะ พวกเนี้ยก็จะแบบ ตอบสนองกับการรักษาที่เร็วมากนะคะ ให้ยาฆ่าเชื้อให้ยาลดอักเสบนะคะ ประมาณ สาม วันเนี่ยดีขึ้นละนะคะ แล้วก็ประมาณ เจ็ด วันเนี่ยก็จะหายละค่ะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ทั้งคนแล้วก็ทั้งสัตว์จ้า